ฮัลโหลอู้ตายมีใครมาคนแรกเนี่ย กัญญวี สวัสดีค่ะ คุณนายมากวันนี้ คุณนายคุณนาย นานๆที่เห็นแต่งตัวอย่างนี้บ้างนะอ๋อตายแล้ว สวัสดีค่ะพี่ตินาสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็คือวัน จันทร์ใช่ไหม
ใช่
วันนี้วันจันทร์นะคะ วันแรกของสัปดาห์ วันแรกของสัปดาห์ที่ เอ๊ะไม่ใช่สัปดาห์ไม่ใช่สัปดาห์แรกของกันยาใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สัปดาห์แรกเลย
ใช่พี่วันนี้วันที่4อ่ะ
ว้าย นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะก็ เป็นไงกันบ้างคะวีคเอนนี้พักผ่อนได้เต็มที่กันหรือเปล่าเนี่ย Bonjour ค่ะ you look fabulous today thank you วันนี้มีไป ท่านผู้หญิงเลยเหรอคะพี่แอน <laughs> แต่ตอนนี้พี่กำลัง ว่าหมวยพี่เนี่ยมันเทไปนิดหนึ่งนะ เมื่อกี้ติ๊กเกือบ ทำร้ายร่างกายพี่โดยการเอากิ๊บเนี่ยจิ้มหัวพี่ คือ
พี่
กดกิ๊บเนี่ย มันมีรอยขึ้นมาใช่ไหมกดพี่เห็นทำท่านี้เริ่มสั่นแล้วนะแล้วอยู่ดีพวกเงี้ยพี่นึกในใจโอ้โห
น่ากลัวมาก
โชคดีนะ
ปาก
ที่มันอยู่อันข้างบนไม่อย่างนั้นคงปักหัวพี่ไปละ ขอบคุณค่ะไปละ ขอบคุณค่ะ เยี่ยงเป็นไงบ้าง เพิ่งอะไรนะ เพิ่งเสร็จงานเหรอ วันนี้นะคะพี่ก็มี นัดทานข้าว นิดหนึ่งนะคะ จริงๆวันนี้มีสองรอบ มีนัดคุยสองรอบนะคะก็คือ เดี๋ยวก็คงจะเห็นว่าพี่ไปนัดคุยทานข้าวกับใครกันบ้างนะคะแล้วก็ นัดสองก็นัดคุยกับ กลุ่มที่ ทำคอนเสิร์ต นะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจัดยาวเลยแต่ตอนนี้หิวมากแสบท้องมากเลยนะคะแต่ก็ไม่กล้าทานอะไรมากวันนี้เพราะว่า จะเข้าห้องน้ำทีหนึ่งเนี่ยพี่คงต้องถอดชุดหมดเลยอะนะคะ สายไหม สวัสดีค่ะพี่คนสวย สวัสดีค่ะ หน้าพี่จืดไปไหมวันเนี้ย หนูหลิง หนูหลิงนั่นแหละ รักพี่นะคะ thank you ชอบ อ๋อขอ mini heart สองดวง โอ้ยพี่แสบท้องมากเลย หิวมาก นะคะ ติดตามอยู่นะคะขอบคุณมากนะคะ ช่วงนี้ติ๊นาอาจจะไม่ได้แบบไลฟ์แบบเป็นเรื่องเป็นราวมากนะ เพราะว่า ไม่ได้อยู่กับคู่หูมาก คู่หู busy เพราะว่าหลานชายตอนนี้ฮอตมากนะคะ ก็ เขาก็ busy นิดนึง เป็นคุณแม่เป็นภรรยาก็แบบว่ามีเขาก็มีหน้าที่ของเขานิดนึง ส่วนพี่ก็ยุ่งๆอยู่นะคะ ก็มีออกกำลังกายบ้าง มีคุยงานบ้าง มีทำนู่นทำนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ เลยหายไปนิดนึง แต่ว่าก็พยายามมีโพสต์รูปให้ดูนิดนึง รูปเยอะมากก็จะพยายามทยอยนะคะ ก็อาจจะบอกว่าเซตนี้มีตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเซตเดียวกันแหละ แต่ว่าคนละวิวตามมาที่หลังมันจะได้ให้ดูแบบว่าไม่ซ้ำแล้วโพสต์กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ อุตส่าห์หน้าผมเต็มแล้วก็จะได้ให้คนอื่นก็เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย รอชมเลยค่ะYou look what? You look like อะไรนะ โอ้ตามองไม่เห็นเลยเนี่ย You look ใสๆเหรอคะ Ouch Ouch อะไรนะ for อ๋อ for jumpsuit ใช่ Hope you โอ้ตายแล้วตา มาถูกทางใช่ไหม ต้องฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ จริงเลยเอ๊ะ ทำยังไงเนี่ย ลงทางด่วนผิดค่ะ ทำยังไงเนี่ย
ลงผิดฝั่ง
ติ๊กต้องไปฝั่งนู้นแล้วก็ยูเทิร์น
เดี๋ยวซ้ายกลับรถง่ายกว่า
ใช่ถ้าไม่งั้นไปไกลเลยอ่ะ พี่นะ พี่เซ็งมากเลยอ่ะคิดดูดิพี่กำลังคุยไลฟ์อยู่เนี่ยแต่ว่าพี่ยังมองแล้วคนที่เขาไม่คุยเขาดูถนนเนี่ยเขายังไม่รู้เลยอ่ะอะไรเนี่ยทำไมพี่นั่งรถกับหลายคนเป็นอย่างเงี้ยพี่เอก็เป็น ติ๊กก็เป็นกระแตก็เป็น น้องชายพี่ก็เป็น เวลาขับรถแต่น้องชายไม่เท่าไหร่แต่ว่าแบบ
อันนี้กลับรถอันนี้ขวากลับมาได้ดีกว่าไหม
ไม่กลับตรงไหนติ๊กต้องไปกลับ อันนี้ซอยอะไรนะ
เอน่าจะง่ายกว่าไหม
เขาให้เข้าเหรอเขาให้เข้าเหรอเขาไม่ให้เข้ามั้ง ติ๊กต้องเลยไอ้ตรงนี้ไปอ่ะแล้วก็
อ๋อ
เห็นไหมบอกว่าเราคุยตรงนี้แต่ว่าพี่ยังรู้ว่าต้องลงทางไหนเฮ้ย นี่กันนะ กูไกลไหม
กลับในนี้ได้ไหม
ตรงนี้ไม่ได้มันวันเว
มันมีทางออกมีทางเข้า
ติ๊กต้องโอ้ต้องเลยไปอีกอะ
อ๋อ นี่ไงซอยนี้
ฮะ
เดี๋ยวเข้าซอยนี้เอ้ยมีแต่นานา
ไม่ได้วันเว จากเนี่ยติ๊กต้องชิดนี่ละ ชิดขวาละมันน่าจะมีให้กลับรถ นะไม่กล้าคุยเลย โอเค คิดถึงไลฟ์ใช่เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวพี่ต้องนัดกับพี่เอ๋นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์จะได้ให้แบบว่ามีอะไรให้หัวเราะขำๆสนุกสนาน แล้วก็ สาระไม่สาระบ้างอะไรเงี้ยวันนี้นะคะคุณหนุ่มเป็นคนแต่งหน้าให้ติ๊นาแล้ววันนี้คุณหมูเป็นคนทำผมให้นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมี ภาพสวยๆใหม่ๆมาให้ชมกันอีกโอ้ แต่อารมณ์ไหนก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไม่ได้ไม่ให้อยู่ นะวันนี้หนุ่มแต่งหน้า บอกหนุ่มบอกว่าหนุ่มวันนี้พี่ขอแบบว่าพี่ไปทานข้าวเนี่ยขอแบบ สะอาดสะอาด ง่ายๆ
ทะลุออกนานา
ได้เหรอ ที่ซอยอะไร11ช้าไปละ
อยู่ขวาสุดเลย
เออใช่ใช่
ลืมเลยว่าทะลุ
อันนี้นานาได้
ไปทะลุนานาได้แต่ตรงนี้ก็นิดเดียวก็กลับรถแล้วมั้งพี่
เหรอ
แยกอโศก
อโศกกันเหรอ
เนี่ยข้างหน้านี่ก็อโศกนะพี่
อ๋อ เนี่ยเห็นไหมเคมาแต่งหน้าเบาๆ มองไม่เห็นละ เห็นมาตาอ่อนๆเบาๆเน้นผิว ตอนแรกหนุ่มทาปากอ่อนกว่านี้นะ กลัวหน้าซีดไปหน่อยก็เลยไปเติมโทนเดียวกันแต่ว่าให้สีเข้มขึ้นนิดนึง นะคะเพราะว่าอย่างเนี้ยเวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ย เวลาทำงานกับเวลาที่แบบว่าออกไปออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่งหน้าจะ ไม่เหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ on stage เนี่ยมันอาจจะต้องเข้มขึ้นเพราะมันมีพวกไฟมันมีพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่าเวลาไปงานอย่างเงี้ย พี่ก็ หนุ่มเขาก็จะแต่งให้พี่เป็นแบบ เบาๆรองพื้นเบาๆรองพื้นน้ำแค่ให้แบบว่า ปรับโทนสีผิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็ตาก็ เบาๆ โอ้โหสว่างขึ้นเยอะเลยพอเปิดเนี่ย ดีไหม แล้วก็คิ้ว ก็ให้มันดูมีความเป็นแบบ คิ้วธรรมชาตินิดนึงพี่ชอบคิ้วเวลาเขียนแล้วแบบฟูๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า ดู ฝรั่ง ปากอ่อนๆแต่วันนี้ตาก็มีสีชมพูนิดนึงนะ มีโทนชมพูนิดนึง นะคะแล้วก็ผม ก็รวบๆไปเลยจะได้แบบว่าเพราะต้องหูเราใหญ่ใช่ไหมคะเราก็ต้องเปิดหน้าเรานิดนึงเสื้อคอลึกขนาดนี้เนี่ย เราก็เปิดหน้านิดนึง แล้วก็ผมให้ช่วยให้มันดูยาวนิดนึงแล้วใส่ต้องต่างหูใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เกี่ยว มันจะได้หน้าดูสะอาดนิดนึงนะคะ ปากโทนสีนี้พี่ก็ชอบเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันมีความเป็น ธรรมชาติ แต่ว่าถ้าหากว่า ตกดึกนิดนึงหรือว่าถ้าอยู่ในที่ที่มันมืดนิดนึงพี่ก็อาจจะไปเติม สีตรงข้างในปากให้มันเข้มกว่านี้นิดนึงอาจจะใส่แดงเบาๆอะไรเงี้ยให้มันดูปากมันมีมิตินิดนึง กำลังลังเลอยู่ว่าจะเติมกลอสให้มันดูวาวๆดีไหมหรือว่าปล่อยอย่างนี้ดี อันไหนดีบอกด้วยกลอสหรือไม่กลอส หืม อยากอะไรนะ สวยมากๆอีกแล้ว อะไรเนี่ย ใส่เสื้อ อ๋อเขาเขียนว่าอะไรติ๊กใส่เสื้อ
สวยมากอีกแล้วสะอาดสะอาดง่าย
เนี่ยอันเนี้ยอะไรอ่ะ
ๆได้เลี้ยงข้าวออก้าหรือยังคะ
โอ้ยยังเลยจ้าตั้งแต่เขากลับมาพี่เจอเขาแวบทีเดียวเอง ไปบ้านเขาเขาก็ลงมาให้แบบว่าหอมแก้มให้กอดสักนิดนึงฟัดแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขึ้นไปนอนเลย
อืม
<laughs> แล้วนี่ก็ไปแบบเพิ่งไปเที่ยวก็เพิ่งไปพักผ่อนกันต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้เขาก็เปิดเทอมแล้วนะคะก็ เดี๋ยวต้องถามเขาว่าเขาอยากทานอะไรแต่กลัวกลัว เวลาถามเขาเนี่ยพี่กำลังคิดว่าพี่ควรจะคิดเองหรือควรจะถามเพราะว่าถ้าถามเขาเนี่ย คงเลือกที่ที่แบบว่านึกออกไหม เขาถามพี่หลายรอบว่าโอมากาเสะโอมากาเสะเนี่ย
ความมันขึ้น ข้อความมันขึ้นไง
อะไรนะ
ข้อความมันขึ้นไปเยอะแล้วเนี่ย
โอ้
สวยแบบธรรมชาติเหรอ
อือหือนิดนึง ให้ดูเป็นแบบคลีนคลีนผิวๆหน่อยอะไรเงี้ย ดีไหมชอบไหมพี่แต่งอย่างเงี้ยนานๆที ไม่อยากให้นะเสื้อนี้แบบ อ๋อเกี่ยวหูเห็นไหมเนี่ย โอ้ย ข้างนี้เมื่อกี้ก็เกี่ยวรอบนึงนะ
มันเป็นไอ้นี่ไงพี่
ใช่เป็นตะข่ายเนี่ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว gloss เหรอ ให้พี่ใส่ gloss เหรออ่ะคนอื่นว่าไง gloss หรือไม่ gloss คนสวยนี่ทำอะไรก็สวยจริงๆ Thank you แบบไหนก็สวยครับพี่ตินา แค่นี้ก็สวยแล้ว ไม่ gloss อ่ะ โอ้โหเจ็บหูเลยมันเกี่ยวไปกันนะ แค่ไม่ต้องเกี่ยวนี่ก็หนักแล้วนะเนี่ยหูเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่แหละก็แต่งอย่างเงี้ยแก้มก็ไม่ต้องอะไรมาก soft นะคะ อย่างสมมุติว่าใครที่แต่งหน้าอย่างสมมติเนี้ย เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวว่าพี่ให้หนุ่มมาแต่งหน้าแล้วพี่จะถ่ายพี่จะไลฟ์ให้ดูแล้วให้หนุ่มอธิบายว่าแต่งหน้าพี่แบบนี้อย่างเงี้ยแต่งยังไงดีไหม ดีไหม เผื่อเป็นไอเดียว่า ควรจะแต่งอย่างนี้ไปงานแบบนี้ควรจะแต่งอย่างนี้เสื้อสีโทนนี้ควรจะทาปากสีนี้หรือว่าตาควรจะเป็นประมาณไหน ใช่ไหมเพราะว่าอย่างเงี้ยเราอะเสื้อบทอย่างวันเนี้ย มันเยอะตรงนี้แล้วไง ไอ้นี่ก็เยอะอันนี้ก็ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตาเยอะปุ๊บมันจะดูหนัก เราเน้นแค่ลายตานิดหนึ่ง ลายตาขนตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ shading ให้มันดูแบบว่ามีแบบ มีมิตินิดนึงอะไรเงี้ย เนาะ
ไม่ gloss ค่ะ matte
นะ matte ใช่ไหม โอเคไม่ gloss ก็ไม่ gloss เดี๋ยวจะได้เอา gloss ออกจากกระเป๋า
แต่อีกคนเขาบอกจะได้วาว
gloss หรือไม่ gloss
คนนี้บอก gloss
เอา gloss เหรอ
แต่ข้างบนเมื่อกี้บอก
ไม่เป็นไร
matte
เดี๋ยวพี่กินข้าวมันก็ gloss เอง <laughs> มันจะได้วาวๆ เมื่อก่อนอะไรนะ
เพลงคุณให้กำลังใจวันนี้ขอให้กำลังใจต่อไป
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นุค่ะนุบอก matte
ได้รับของแล้วนะขอบคุณมากเดี๋ยวใส่ให้ดู
matte ค่ะ
ร้านเก่าทำยังไงพี่เก็บไว้ก่อนหรือว่าไงเนี่ย สปอนเซอร์สปอนเซอร์ สปอนเซอร์รองเท้า I love you เชื่อไหมทุกวันเนี้ยเวลาพี่จะโพสต์ เอ้ยมันอยู่เธอได้ข้างหน้าเนี่ย
ได้ค่ะ
เวลาพี่จะโพสต์รูปใน
มันเลี้ยวได้หมด
IG เนี่ยพี่เสียเวลามากกับการเลือกเพลงอ่ะ มีความรู้สึกว่าพอมีเพลงแล้วมันฟังดูมันดูเพลินไงเวลาดูเพลินมันไม่ดูแห้งอะไรเงี้ย ก็เลยเสียเวลาเอ๊ะเพลงอะไรดีนะนึกบางทีก็นึกไม่ออกว่าจะใส่เพลงอะไรดี ชอบเพลงไหนอะ list มาแล้วก็เผื่อพี่จะได้ ไปใส่ให้ แต่ที่แน่ๆคิดถึงทุกวันนะ จะไปใส่เพลง I miss you ทุกวันมันก็เดี๋ยวน่าเบื่อเนาะ รู้กันละกันว่าคิดถึงทุกวัน ว่าเราอยากเห็นพี่ตินา อะไรนะ ว่ายน้ำแข่งกับออก้าเหรอ โอ้แค่ออกตัวพี่ก็แพ้เขาแล้ว <laughs> ออกตัวพี่ก็แพ้เขาแล้ว แต่ว่าตอนเด็กๆเราก็เคยนะไปแข่งว่ายน้ำอะไรเงี้ยของที่โรงเรียนแต่มันไม่ใช่แข่งว่ายน้ำอ่ะมันจะเป็น แต่ว่ามันไม่ได้ซีเรียสเขาไม่ได้สอนแบบซีเรียสแบบเนี้ยนึกออกมาคือก็จะมีเวลาแบบอาทิตย์ละกี่ครั้งจะไม่ได้ละเพราะมันนานมากแล้ว เขาก็ต้องมีไปว่ายน้ำที่ YWCA อะไรเงี้ย เด็กๆก็ไปกันว่ายน้ำก็จะมีแข่งทำเวลาดีเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นเหมือน อย่างที่พี่เคยเล่าให้ฟังอะเป็นอู้อยากกินเกาหลีมากเลยอะ เป็นเหมือนแบชที่แบบว่าไม่ใช่เขาเรียกว่าแบชใช่ป่ะไอ้ที่มัน แต่มันเป็นแบบผ้านะแข็งๆอะ เหมือนที่เขาใช้ปักอะนึกออกไหม
อืม
ก็ต้องไปเย็บกับชุดว่ายน้ำอะ ว่าเราสอบได้ขั้นไหนขั้นไหนอะไรไม่รู้อะ นั่นแหละประมาณนั้น ถ้าง่ายสุดก็ท่ากบ ผุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่เนี่ยตายพี่ผุบโผล่ตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย ท่ากบเนี่ย แล้วก็พี่แต่ของพี่อะพี่จะเป็นท่ากบกับท่า backstroke backstroke นี่คือกรรเชียงใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ กรรเชียงข้างหลังใช่ไหม
ใช่กระโดดใช่
แต่ฟรีสไตล์พี่ไม่ค่อยเก่ง แต่ก็ได้แต่ว่าก็ไม่ได้ก็แต่ว่า backstroke ง่ายกว่าเพราะมันไม่ต้อง ผูกมาหายใจไงมันง่ายไง
ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะพี่
จริงเหรอ ไม่ได้นะทุกคนต้องอย่างน้อยต้องว่ายน้ำเป็นนะเพราะว่าเวลาเราไปท่องไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยนกพิราบเขาไม่กลัวรถทับเลยใช่ไหมเนี่ย ลงมาขนาดเนี้ย ใช่ไหมเพราะอย่างเวลาอย่างน้อยเวลาเราไปเที่ยวทะเลเวลาที่เราแบบว่า ไปขึ้นเรือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เราอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยเราเอาตัวเรารอดอะไรอย่างเงี้ย นะว่ายน้ำก็ควรนิดนึง งูงูปลาปลาอย่างน้อยท่ากบอะหมาตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ประมาณนี้นะคะก็มีว่ายน้ำ แต่บ้านพี่ก็ว่ายน้ำกันทุกคนนะแต่ว่าก็ ไม่ได้เก่งมากนะมีหลานนี่แหละว่ายเก่งละ แม่พี่นี่ว่ายน้ำไม่ได้เลยแม่พี่มาเล่าอะไรฟังแม่ก็บอกว่าฉันเนี่ยนะตอนสมัยเด็กๆอ่ะฉันถูกจับให้เรียนว่ายน้ำใช่ไหม แล้วก็แม่เขาก็ว่ายเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตายแล้วถ้าหากว่าเราจมเนี่ย ก็ต้องมีคนลงมาช่วย
อืม
แม่ก็เลยดำดิ่ง คือแบบว่าว่ายไม่ได้ก็คือแบบเงียบรอแล้วสักแป๊บหนึ่งเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีใครมาช่วยฉันเลย แม่ก็เลยรีบแบบผุบๆขึ้นไปอะไรเงี้ยหลังจากนั้นแม่ก็เลยไม่กลัวน้ำแม่ขนาดบางทีไปเที่ยวทะเลนะจะไปขึ้นเรืออะไรเงี้ยแม่ก็กลัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ความ อะไรเนี่ย ความพื้น เจอกัน บ่อยแค่ไหนเอา หนูหลังต้องพกแว่นตามาละ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วจ้ะ แสงแดดโอ้ย โอ้ย อันนี้เยอะไปหน่อย นะคะมี กล้าแล้วไม่กลัวแล้ว นี่แหละออก้ากับฟินิกซ์นี่แหละก็โอเคอย่างน้อยเล่นกีฬาเนาะว่ายน้ำเป็น มีกีฬาอย่างอื่นโอเคเขาเคยเรียนเปียโนนะตอนเขาเด็กๆอ่ะแต่ว่าเสียดายไม่น่าหยุดเลย เล่นดีด้วย วันนี้เวลานี้ถึงแล้วเหรอ วันนี้เวลานี้ที่นายคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะเลิกเรียนกันแล้วเอ้ยไม่ใช่เลิกเรียนสิเลิกทำงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลยเวลาเลิกเวลาทำงานแล้วนะคะก็ กลับบ้านดีๆหรือว่าอาจจะแวะหาอาหารอร่อย ทานกันก่อนกลับนะคะ แล้ว
มันอยู่ในนี้
ไม่ใช่ต้องเข้าไปอันนี้ไม่ใช่
มีทางออก
ต้องเลยไปอีก นะคะหาอาหารอร่อย ทานนะคะหรือว่ารีบกลับบ้าน ก่อนที่รถจะติดมากเพราะวันเป็นวันจันทร์ถือว่าเป็นวันจันทร์ต้นเดือนใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ป่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่อันนี้เอ๊ะ นี่คือโรงแรมใช่ตรงนี้นี่แหละที่นี่แหละ
แอทที่นี่ แอทที่นี่มันอยู่ในแอทที่นี่เหรอพี่
ใช่ป่ะ
เนี่ยไอ้ที่ส่งโลมันเป็น
อันน่าพี่ก็ไม่รู้มันอยู่ในนี่มันอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
อันเนี้ย
ใช่
อยู่ในแอทที่นี่นะคะ
ใช่ใช่อยู่ในนี้แหละ
นี่ทางเข้าทางออกเนี่ย
ก็เข้าตรงเมื่อกี้แหละ ที่เราเลยมาเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือทางอะไรอ่ะ อันนี้เข้าได้ไหม
นั่นไงทางเข้า
ลองดูดิ โอเคพี่ถึงแล้วนะ นี่ไงเห็นไหม ชื่อร้าน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะจับพี่เอมานั่งไลฟ์กันใหม่ parking นี่ โอเคขอพี่ไปทำงานก่อนแล้วกันนะโอเค take care ทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย เดี๋ยวมีรูปสวยๆให้ดู See you.
อะค่ะไม่มีรถ